เกือบตกรถไฟแล้วเนี่ยถ้าผมไม่เห็นน่ะไปพี่เบิ้มไปด้วยกัน เนี่ยพี่จะไปไหนเนี่ยเม็กซิโกอ่ะพี่เออผมก็จะไปเม็กซิโกเหมือนกันเลย นี่พี่คนที่ไหนเนี่ยสุรินทร์นะพี่ <laughs> โอ้พี่มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยสุรินทร์จากอเมริกานี่ผมว่ามันก็ไม่ใกล้นะพี่พี่มาทำอะไรอ่ะ โอ้กูไม่ โอไรเดอร์ไปดิมึงโอ้ยดำปีเลย โอ้ยน้ำมันงู น้ำมันงูเห่าฉันกลับมาแล้วฉันได้ไปฝึกวิทยายุทธมาเรียบร้อยแล้วล่ะวันนี้แหละฉันจะต้องได้ข้ามสะพาน แปดหมื่น เมตรนั่นก็ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับที่สอนผมในการแบบว่า เออใช้ไอ้ป้ายนี้ในการปิดปิดรถไฟนะแต่ว่า ไม่เอาละ ช่างมันนะ <laughs> เราต้องการไปให้ไกลที่สุดว่ะคือผมได้ไปเล่นมาประมาณเป็นอาทิตย์ละแมปนี้ผมยังไม่เคยชนะเลยสักรอบหนึ่งจะบ้าตาย แม่งยากอะไรขนาดนั้นวะมันจริงๆมันก็อาจจะชนะได้แหละถ้าผมไม่แบบประมาทเลินเล่อนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมาป่าเนี่ยได้หมดแหละเนอะเลย เฮ้ยสงบสุขว่ะไม่มีอะไรเลยคราวนี้เราก็ไปได้ถึงแบบว่า สองหมื่น เมตรเลยมั้งเนี่ย เออดีเลยชอบเลยอะไรอย่างงี้ง่ายๆหน่อยงั้นเดี๋ยวเราไปเมืองใหญ่เลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องแวะละ แม่งเต็มหลอดวะเดี๋ยวเราไปแวะแบบว่าเมืองใหญ่เอ้ยยูนิคอร์น <laughs> ยูนิคอร์น <coughs> โทษทีนะฉันไม่มีอานถ้าเราเจอโจรนะเราจะไม่แวะเมืองใหญ่แต่ถ้าเราไม่เจอโจรนะเราจะแวะเมืองใหญ่โอ้แม่งแผ่นดินไหววะไอ้สัสโอ้ยแผ่นดินไหว กูไม่ตายเพราะซอมบี้กัดกูต้องตายเพราะว่าแผ่นดินไหว เดี๋ยวผมขอไปหลบแผ่นดินไหวกันนะเดี๋ยวมาเอาล่ะหลังจากที่หลบแผ่นดินไหวไปเมื่อกี้นะผมไปนั่งอยู่ข้างล่างตึกสองชั่วโมงแม่งไม่มีอะไรเลยเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วผมไม่รู้สึกได้ว่ามันไหวอ่ะ ไม่รู้ดิ <laughs> เดี๋ยวผมจะไม่มีเวลาเล่นละ <laughs> ผมต้องรีบเล่นก่อนเออสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับผมแบบว่า มันเล่นไม่ได้จริงไว้เน็ตหอผมโคตรกากอ่ะมันจะเล่นได้แค่แบบวันละ หกชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้มันจะแหลกอ่ะถ้าพวกนายอยากหมาหมูก็เชิญเลย แต่พี่น่ะ มาคนเดียวกี่ตัววะน่ะใจเย็นเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ยแม่งเอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยยิงดิเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยกระสุนหมดตีตีมันตีมัน กระสุนหมดไอ้มีแต่เรื่องมีแต่ราวไอ้เฮ้ย เดี๋ยวเราไปหาที่แวะสักที่หนึ่งแล้วเราตรงไปเมืองเลยเก้าห้าเต็มถังพี่ชาย ไปกันต่อ งั้นเราแวะนี่เลยก็ได้มั้งเพราะว่ามันซอมบี้มันน้อยอ่ะ ดูดิปะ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  กระโดดเข้าให้ทันนะครับ ใครอย่าตกรถไฟนะครับ มาแล้วครับ เฮ้ย อันนี้ระวังให้ดีนะถ้ามันแบบว่าสุ่มกันเยอะๆมันสามารถแบบว่าปีนข้ามเพื่อนมันมากัดเราได้นะ อย่านะ นี่ไงแม่งปีนขึ้นมา โถ่เอ้ย โอ้ย อย่า อย่าทำอย่างนี้ คืนนี้คืนอะไรวะ เหมือนจะเป็นฟ้าผ่า พี่ก็ผ่าเลย ถ้าใจพี่ดำอ่ะ เฮ้ยเช้าแล้วเว้ย ขอบคุณที่รักกันนะ เรารีบใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้ มันจะแบบว่าเราจะพอเราเปลี่ยนปืนอะเราจะไม่ได้ใช้แล้ว เสียงมันดังจริงนะ ไอ้นี่เป็นไหนวะ ไอ้ตัวที่มันจะให้รหัสแบงค์เราอะ เฮ้ยน้ำมันตางูเห่า น้ำมันตางูเห่า เก็บ เก็บให้หมดอะ <laughs> ตอนนี้ใช้หมดอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่างหัวผู้ใหญ่บ้านกับกระสุนปืนลูกซองผม อะไรจะแข็งกว่ากัน ปืนลูกซองผมนะครับ อ้าวแล้วรหัสอะ อย่าบอกนะ ผู้ใหญ่บ้านเล่นกูแล้ว แล้วรหัสอะไรนี่ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเล่นกูแล้ว มาเก็บเข้าโบสถ์ก็ได้วะ แม่งเสียใจวะ เก็บอะ เก็บบทอะ มีอะไรเก็บบทอะ อันนี้น้ำยา น้ำยาศักดิ์สิทธิ์ เก็บไว้ก่อน โอ้เซ็งว่ะ ไปดีกว่า แม่งโดนผู้ใหญ่บ้านเล่น <laughs> เอ้ย คืนของสุดหล่อนี่ว่า และแล้วเราก็มาถึงเมือง แม่งขายได้ห้าบาทเองไอ้รูปปั้นโง่ๆกับใจกันโง่ๆเนี่ย แม่งได้ห้าบาทละ อันนี้ Crusader อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ละ <laughs> ขายไป อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ ลูกซองเนี่ย คือมันแรงแหละ แต่ว่าผมชอบไรเฟิลมากกว่า มันไกลดีอะ ลูกซองมันต้องยิงใกล้ๆอะ แล้วมีสิทธิ์ที่เราจะจะเสียเลือดสูงมากอะสวัสดีครับ สุดหล่อ เราเจอกันอีกแล้วนะ เรามีปืนไรเฟิลอ่ะ เราก็สบายแล้ว เอาล่ะ ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราเอาสุดหล่อมาขายกันดีกว่า เดี๋ยวเราซื้อน้ำมันตางูเห่าสัก สองขวด มาแล้วลูกจ๋า ปืนไรเฟิลที่หนูอยากได้ The best defense is attack อยู่แล้ว ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะ หมดธุระแล้ว ไปกันต่อ มุ่งหน้าสู่เมตรที่สองหมื่นนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอะข้างหน้ามันจะเป็นปราสาทแวมไพร์ไหมหรือว่า หรือว่าเป็นเทสลา ถ้าเป็นเทสลาก็ดีนะ น้ำมันเราน่าจะพออยู่แหละนี่ดูดิ จะเต็มหลอดอยู่แล้ว อย่าบอก เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกิน เฮ้ย ตลก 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 ไอ้พวกนี้ตลก ถ้ามันผ่านทางซ้ายที่ผมไม่เคยเห็นหน้ามันเลย ผมต้องโดนมันยิงก่อนตลอดเลย โอ้ อะไรวะ ไม่รู้นะ โอ้ย เหมือนเมตรที่สองหมื่นจะไม่มีอะไรนะ แสดงว่าไอ้ เรียกอะไรวะ ไอ้เทสลานั่นน่ะ อยู่เมตรที่ห้าหมื่นแน่เลย เออ ไม่เป็นไรหรอก เราเตรียมตัวกัน คุณตำรวจครับ ผมเอา เอาโจรมาส่งครับ คืนนี้น่าจะเป็นซอมบี้ ซื้ออะไรดี เราเข้า General Store ก่อนนะ เผื่อมันมีชุดเกราะขาย ก็ไหลเหรอ ก็ไหลก็ได้ ก็ดีเหมือนกัน เฮ้ย ไม่ใช่ซอมบี้นี่หว่า มันเป็นฟ้าผ่านี่ เอาล่ะ ถ้าเป็นคืนฟ้าผ่าอย่างงี้เดี๋ยวเรานั่งรถกันต่อเลย เอาแบบว่าเราจะจบแบบรวดเร็วที่สุดอะ รวดเร็วทันใจอะ ถ้าเราไม่เจอแบบว่าพวกอะไรเราจะไม่หยุดนะ โอ้โห เกือบแล้วเชียร์ <coughs> ยิ่งดวงดีๆด้วยช่วงนี้ อืม น้ำมันหมดพอดีเลย อืม สายไป ไปต่ออ๋อเย้เช้าแล้วเช้าแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะอ๋อเมืองแต่ว่าเราไปปราสาทกันดีกว่า เอาล่ะผมจะไม่ทำพลาดแบบครั้งที่สองแล้วคือรอบแรกเรามาแล้วเราเคลียร์มันได้แบบว่าสำเร็จใช่ไหมแต่รอบสองผมมาแล้วผม ลืมว่ามีทหารม้าอยู่ข้างหน้า ทำให้เราแบบว่าตาย <laughs> ฮ่าตายโหงนะกฎหมายของปราสาทนะ น่าจะมีตรงนี้ มันสปอนสดเลยนี่หว่าผมนึกว่ามันมีอยู่แล้วอะ มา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  คือถือดาบได้แหละอย่าถือปืนพอน่ากลัว มาดิพี่ผมเซียนแล้วอะ เฮ้ยกุญแจ drop แล้วว่ะ นี่ลูกซองสับครับไรเฟิลสับครับไรเฟิลสับไรเฟิลสับ โอ้โหตายเป็นเบื่อเลยวะเอ๊ะไม่มี ขอบคุณคนที่คอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าให้เอาไอตัวแบบหัวหน้ามันอะตัวเนี้ยเอาไปขายได้ได้ตั้งร้อยห้าสิบนะอันนี้กุญแจเปิดห้องไปเอาไปเปิดคลังเก็บของ ในนี้ก็จะมีพวกเงินแดงอะไรเงี้ยกดไปเงินแดงเราครบร้อยแล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกคลังเก็บปืนนะ เอองั้นเราเก็บไปเก็บไปขายสิ่งที่ผมพลาดตอนผมมาครั้งที่สองนะคือไอ้ทหาร ทหารมาพวกนั้นอะ <laughs> เราสอยมันจากระยะไกลนะเพราะมันเคลื่อนพลมาหาเราเร็วมากเลยไอ้พวกเนี้ย ไม่ทำร้ายสัตว์ครับไม่ทำร้ายสัตว์ครับ เนี่ยดูดิมาโคตรไวอะเรียบร้อยนะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการไปเมืองต่อไปแล้วไอ้ส่วนในเมืองเล็กนั่นผมจะไม่แวะนะเสียเวลาอันนี้อันนี้ขายอันนี้เข้าไป ไปต่อเฮ้ยมิงมีเสียงแต่ด้วยอันนี้คือแต่ใช่ไหมผมไม่รู้อ่ะ กดได้ปะ เฮ้ยเฮียร้องว่ะ <laughs> โคตร Amazing เลยว่ะ เหมือนจะมืดพอดีเลย <laughs> พระอาทิตย์ก็ตกเร็วเหมือนเดิมนะ เอาล่ะถึงแล้วเมตรที่สามหมื่นทุกคนว่าถ้าผมลงไปผมจะตายไหม <laughs> ไปวิ่งอย่านะอย่ามา อ่า save อันนี้อันนี้ศพซอมบี้ ทิ้งไปก่อน อันนี้ปืนโบราณอันที่สามก็ขายไปแม่งขายไม่ได้วะแม่งเป็นทองนะเว้ยหรือว่าแม่งทองปลอมอะช่างมัน น้องๆบอกว่าศพอันเนี้ยแม่งขายได้ร้อยห้าสิบไม่เห็นขายได้เลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาจำเลยมามอบตัวครับผมนี่ไงจริงด้วยขายได้จริงด้วยร้อยห้าสิบว่ะขอบคุณคอมเมนต์มากนะครับที่บอกผมเอ้ยมีเกาะว่ะสายไป จากการที่เล่นมานะครับผมว่าเมตรสามหมื่นเนี่ยไม่มีอะไรไปช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย นี่นะให้ป้อมปืนยิงไป อย่าให้ถึงมือพี่น้องดีมาก โอ้ยแม่งเจอเกาะว่ะแล้วซื้อทำไมวะเนี่ยน่าจะออกมาดูก่อนไม่น่ารีบเลยไม่เป็นไร อันนี้ศพอันนี้รูปปั้นห้าบาท อันนี้ปืนลูกซองไม่ได้ใช้อยู่แล้ว นี่ศพ มีอะไรอีกมีลูกเอาปะไม่เอา นี่ห้าสิบบาท อันนี้เผาไป นี่ก็เผาไป เอาล่ะเต็มถังไปกันต่อ ไม่มีคนอยากไปกับเราอ่ะ มาเลยพี่เบิ้มมา เกือบตกรถไฟแล้วเนี่ยถ้าผมไม่เห็นน่ะไปพี่เบิ้มไปด้วยกัน นั่งสบายไหมพี่โอ้นอนสบายเชียวนะเป็นไงบ้างพี่ไปไงมาไงเนี่ยรถเสียเหรอพี่อ๋อไม่เป็นไรพี่คนไทยช่วยกันนั่งฟรีนั่งฟรีผมไม่คิดตังค์ เนี่ยพี่จะไปไหนเนี่ยเม็กซิโกอ่ะพี่เออผมก็จะไปเม็กซิโกเหมือนกันเลยอืมดีนะพี่เจอผมก่อนเนี่ยแถวนี้ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านได้ดิมีรถไฟอย่า อย่าอย่า อย่า เฮ้ยพี่นั่นเพื่อนพี่ปะ เฮ้ยปราสาทวะปราสาทแวมไพร์ ชิบหายละ อืมน้ำมันงูก่อนเลย เฮ้ยไอพวกนี้แม่ง ใช่เรื่องไหมเนี่ย พี่ผมพักรถตรงนี้ก่อนนะ นั่นเพื่อนพี่ปะแต่เป็นลมไปแล้วอะ อ๋อไม่ใช่เพื่อนเหรอโอเคพี่ได้เลย เอาละเช้าแล้ว มาเราก็ได้มาอีกสาม ขอมาซื้อกระสุนสักสองกล่องแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวเราไปเติมในปราสาทแวมไพร์เอา ไม่มีที่กั้นอ่ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ไม่มีที่กั้นผมอยู่ยังไงอะพี่พี่ชายเอาละ ในเมื่อตนไปที่พึ่งแห่งตนนะเราจะซื้อน้ำมันงูให้หมดเลย โอ้พี่เมื่อยไหมนอนทั้งวันเลย โอ้พี่รอผมก่อนนะพี่ตรงนี้ โอเคพี่ เดี๋ยวผมมาสำหรับใครที่เก่านะครับมาได้เลย น้ำมันงูวิ่ง เฮ้ยขึ้นดิ ขึ้นอย่า <laughs> โคตรน่ากลัว เออไม่เท่าไหร่วะ เอ้ย รอบนี้พี่ไม่มีบังเกอร์แต่พี่มีม้าไง มาได้เลยนะครับ นี่ขับปาดขับปาด ยิงเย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 งเจอไรเฟิลสับครับไรเฟิลสับไรเฟิลสับครับเจอสเต็ปไรเฟิลสับเข้าไปก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ เฮ้ยตัวนี้ยายายา ยา ผมไม่มีนี่เล่นยากจริงบังเกอร์อะ เดี๋ยวมาใหม่ฟ้ามืดพี่ไม่สู้ นี่ได้มาประมาณสองร้อยนะเพราะเราเอาศพพี่เบิ้มมาขายทั้งสิบกว่าตัว เอาล่ะเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมันงูไว้ก่อนนะ นี่เช้าแล้ว เก็บก่อน พี่มาใหม่พร้อมกับน้ำมันงูประมาณ เจ็ดแปด ขวดได้ พี่ไปกลัวใครได้กันแหละ โว้ว ว้าว โอ้ my gosh น้ำมันงูไปแล้วเชี่ย โอ้กูไม่ โกไรเดอร์ไปดิมึง โอ้ยดำปีเลย โอ้ยน้ำมันงู น้ำมันงูเห่าอย่าขอโทษขอโทษเฮ้ย มีไหมเนี่ยเฮ้ย ตลกปะเมื่อกี้ตลกมากปะ พี่ไม่ตลกด้วยนะพี่เอาหมดอ่ะพี่ไม่เหลืออะไรไปให้ทั้งนั้นแหละหยาดเหงื่อและขวัญพี่เมื่อกี้หายไปแล้วโอเคคอยคุยกันรู้เรื่องหน่อยน้อง อย่าเล่นงี้อีกพี่ตกใจเหมือนว่ารูปปั้นทองคำจะขายได้ดีกว่าไอ้แท่งเงินนะไม่รู้เหมือนกันนะลองดูเก็บเก็บไปหมดอะใช้หมดอะ เอ้ยนี่ไงมีดำพาย ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันขายได้มากกว่าอะไรอะ แต่ตอนนี้เรา full ละ full option ละเรียบร้อยเคลียร์ อันนี้ขายได้สี่สิบห้าบาทเลยแม่งเกือบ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 แท่งทองเลยนะไอ้รูปปั้นนี้ไอ้ส่วนจานล่ะ โอ้จานได้แค่ยี่สิบเองรู้งี้เอาไอ้นี่มาดีกว่านะไอ้พวกแท่งเงินอะคนจะรวยอะนะพี่ก็ไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว ขอสัก แปดสิบแปดกล่องอะ อันนี้ใช้แม่งโคตรเยอะ ซื้อมาเยอะๆเลย เฮ้ยกระสุนหมดแล้วอะกระสุนป้อมปืนหมดแล้วอะแม่งมา ลองกัน ลอง อ๋อมีดแวมไพร์มันสามารถฮิวเลือดได้ว่ะแม่งโคตรเท่เลย เอาปะล่ะเอาปะล่ะพี่ชายเอาปะล่ะเอาปะล่ะผมมีมีดอ่ะ <laughs> ผมดูดเลือดได้เหมือนพี่อ่ะ กลัวปะล่ะกลัวที่ไหนล่ะ พี่ให้เลยพี่ให้ตัวต่อหลายตัวด้วยพี่ดูดเลือดสู้พี่ดูดเลือดสู้ โด วัดมา โอ้มีดแวมไพร์โคตร โอ พี อ่ะเอาล่ะพี่เราผมนานเปล่าอันนี้พี่ไปทำธุระอะไรที่เม็กซิโกอ่ะ อ๋อไปหาลูกเหรอ อ๋อได้เลยพี่ นี่พี่คนที่ไหนเนี่ย สุรินทร์นะพี่ <laughs> โอ้พี่มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย สุรินทร์สุรินทร์จากอเมริกานี่ผมว่ามันก็ไม่ใกล้นะพี่พี่มาทำอะไรอ่ะ ได้เมียที่นี่เหรอพี่ โอ้พี่นี่ก็ step เหมือนกันนะได้เมียเป็นคนอเมริกาเนี่ย ของแท้เลยวะ ก็คือช่วงนี้หน้าร้อนพี่ไม่ปลูกข้าวใช่ไหมพี่พี่คนสุรินทร์เนี่ยเขาปลูกกันหน้าอะไรพี่หน้าฝนนะ ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้อะเพราะบ้านที่ไม่ได้ทำนาเหรออืมงี้นี่เอง แล้วพี่นั่งสบายไหมเนี่ย มานั่งกับผมได้นะข้างๆเนี่ยช่วยขับก็ได้พี่เดี๋ยวผมสอนเฮ้ยโอ้โห เออเป็นไงเล่า แขนว่ะ bye bye รวยแล้วขออนุญาตไม่หันนะครับรวยแล้วขออนุญาตไม่หันนะครับ ไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกไม่ได้ยินนะครับ bye bye ครับ เย้มาถึงแล้วเมตรที่ห้าหมื่น ใช่ไหมพี่ไม่หิวใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆกินใกล้ๆเม็กซิโกก็ได้นะ ไปกันต่อ คืนนี้เหรอพระจันทร์สวยขนาดนี้น่าจะเป็นหมาป่าสินะ นี่ไงหอวิจัยเทสลา โอ้ย ตกใจหมด อยาอยาอยา นี่นะครับลงเช็คหน้าเช็คหลังให้ดีนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ เอาละน้ำมันตางูเห่าแล้วครับวิ่งครับ พี่ชายมาดิ ใช่เอามาล่ะ โอ้พี่ โคตรเหนื่อยแล้วว่ะคืนเมื่อกี้ เพื่อนพี่แม่ง เออพี่ฝากด้วยนะถาดเนี่ยอย่าให้ใครเอาไปนะรู้เปล่า เอาล่ะเรามาคืนชีพบอสกันดีกว่า อันนี้เอาออกไปก่อน น่าต้องใช้ข้างนอก มีคนบอกให้ผมเอาหัวบอสไปขายนะจะได้ไม่ต้องสู้แต่ว่าผมอยากจบเกมแบบว่า complete อะเดี๋ยวเราเริ่มเดินเครื่องแล้วเราใช้มีดแวมไพร์ดีกว่า เลือดเราไม่ลดเลยว่ะ เลือดเราไม่ลดเลยว่ะ นี่พี่ล้อหลอกพี่ล้อหลอกพี่ดูไอ้หนุ่มมาพี่ดูไอ้หนุ่มมาพี่ดูไอ้หนุ่มมา ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย แม่งอย่าหาทำนะครับ อย่าหาเล่นนะครับมีดแวมไพร์นี่โคตร ปัญญาอ่อนอะ เข้าไปเก็บเงินกันดีกว่า นี้เก็บเก็บ คืนนี้เป็นคืนแวมไพร์ของสุดหล่อ แถวบ้านพี่มีไหมอะไรเงี้ย ไอ้แวมพงแวมไพร์เนี่ย ไม่มีอ่ะพี่แถวบ้านพี่เรียกอะไรอ่ะ ผีปอบอ่ะพี่ <laughs> สุรินทร์นี่เรียกผีปอบอะไรแบบเงี้ย เฮ้ยบางกระจกเฮ้ยหนู เอาล่ะถึงเมตรที่หกหมื่นละอยากได้น้ำมันตางูเห่า ไปกันดีกว่าเมตรที่เจ็ดหมื่น ขอลูกค้าหน่อยขอลูกค้าหน่อย นี่ จุดสเต็ปไรเฟิลสับเข้าไปไม่รอดอ่ะไม่รอดสักตัวเอ้ยรอดอยู่ เผาไปเผาไปเผาไปเต็มถังเอ้ยทำไมหมามันเข้าไปอยู่ในบ้านวะ อ่าฮะเปิดได้แล้วเก็บ มีไม้กางเขนไหม คืออะไรวะ <laughs> มันเดินเหยียบ มันเดินเหยียบไม้กางเขนตายเหรอโอ้โหดำปีแล้ววะเพื่อนแม่งคุณรู้ปะดอกเมื่อกี้ห้าสิบบาทอะเพื่อน ไม่น่าเลย เอาล่ะถึงเมตรที่เจ็ดหมื่นแล้วถึงเมตรที่เจ็ดหมื่นแล้ว เฮ้ยหนึ่งหมื่นเมตรสุดท้ายจะรอดไหมเนี่ยใกล้ถึงเม็กซิโกนะพี่รู้เปล่าดีใจไหมพี่ครั้งแรกของผมเลยเนี่ยถ้าผมชนะนะ <laughs> วงเล็บถ้าชนะนะพี่ถ้าไม่ชนะก็อีกเรื่องหนึ่ง พี่ยิงปืนเป็นไหมพี่ เดี๋ยว เจอละ เจอละเจอละ สอยก่อนสอยก่อนสอยก่อน สอยก่อนสอยก่อนพวกนี้แม่ง เดี๋ยวเราจอดรถไฟสักเจ็ดหมื่นแปดนะ รอบไปแล้วผมโดนโจรจากบนป้อมนั่นนะยิง นั่นเห็นปะไกลๆแม่งเจอกูแน่แค่นั้นแหละไม่เท่าไหร่วะน้องพี่มาทวงสิ่งที่เคยเป็นของพี่คืน เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะน้อง เอาไหมล่ะ โอ้ย โอ้โคตรเจ็บเลยว่ะแม่ง น้ำมันยาตางูเห่าเลย มีไหม โอ้ยไม่เชื่อแม่งป้อมปืนว่ะ โดนกู คืออะไรอ่ะอ๋อต้องสับสะพานลงใช่ไหมอันนั้นคือสะพานเหรอแม่งโคตรเท่เลยว่ะมา สับลง ฮึบ ต้องรออีกสี่นาที จะมีใครมันจะมีโจรเหรอ ยิงก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย นี่พี่อะของแท้แม่นปืนระดับประกาศว่ะ แปลกแปลก <coughs> เอ้ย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 บอส อย่าอย่า อย่า โยนอะไรมาวะอย่า อย่าโอ้ยตายได้ละมั้ง จะหมดแล้วเนี่ย เออ ไม่เท่าไหร่ดีวะน้องเฮ้ย ภารกิจต่อไปผมคืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรศพอ่ะ เก็บได้ไหมเนี่ย เออเก็บได้ด้วยเชี่ยเท่ว่ะ โอ้ยมันมีของให้นี่ว่าในนี้แม่งมีของให้เก็บด้วยมีเงินแดงเงินดงเงินแดงนะ เก็บเก็บ โอ้ย อ๋อมันจบแบบนี้เลยโถ่เอ้ยคุณหนีได้แล้ว เย้แปดหมื่นแรกของเรา โอ้ยโคตรเหนื่อยแล้วว่ะนี่ ฉันเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งได้แล้วล่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีเป็นเท่านี้แหละครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้และสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเย้เปลี่ยนศูนย์เป็นหนึ่งได้แล้ว